การสุ่มให้ได้ของ ห้า ดาวก่อน rate อันควรหรือก่อนการันตีนั่นเองเนาะสิ่งที่เรียกว่า Soft pity นะฮะเราจะจบคลิปด้วยการสุ่มนิดๆหน่อยๆแล้วกัน สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะฮะแล้ววันนี้ผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับการสุ่มให้ได้ของ ห้า ดาวก่อน rate อันควรหรือก่อนการันตีนั่นเองเนาะซึ่งบอกไว้ก่อนนะฮะว่าข้อมูลจากคลิปคลิปนี้นะฮะมาจาก Reddit Post นี้นะซึ่งจะเป็นการแปลมาจากต้นฉบับอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าต้นฉบับเป็นภาษาจีนนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากอ่านเกี่ยวกับโพสต์โพสต์นี้นะฮะก็สามารถอ่านได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นี้นะฮะก็ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูถึงข้อมูลที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าการสุ่มให้ได้ตัวละคร ห้า ดาวหรือของ ห้า ดาวนั้นมีโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะและมีผลรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ทางเจ้าของโพสต์โพสต์นี้นะฮะไม่ใช่เจ้าของโพสต์สิเจ้าของข้อมูลนะฮะได้ทำการคำนวณใหม่จาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เขาได้ให้มานะฮะแต่ผลรวมที่ได้มานั้นมันต่ำกว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถ้าจำไม่ผิดจะอยู่นี่ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและในประเทศจีนนะฮะถ้าเกิดเราแจ้ง rate ที่ผิดๆนะฮะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะเขาก็เลยทำการคำนวณใหม่ด้วยการใช้ข้อมูล หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในการทำ simulation ขึ้นมานะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำไป หนึ่งพัน ล้านครั้งนะฮะเพื่อที่จะดูว่าผลลัพธ์จริงๆมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะและจากที่เขาได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดนะฮะบวกกับการที่ทำ simulation ไป หนึ่งพัน ล้านครั้งนะเขาก็ได้ค้นพบว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า Soft pity นะฮะซึ่งจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆสามารถสุ่มแล้วมีโอกาสที่จะได้ ห้า ดาวสูงมากๆนะฮะและมันไม่ใช่แค่ตัวละคร ห้า ดาวเท่านั้นนะฮะแต่เขาก็ค้นพบว่าตัวละคร สี่ ดาวก็มีสิ่งที่เรียกว่า Soft pity ของเขาเองเช่นเดียวกัน จากการที่สุ่มทุกๆ สิบ รอบได้ หนึ่ง ตัว ทางด้านของ Soft pity ของ สี่ ดาวเองก็คือการสุ่มทุกๆ แปดถึงสิบ ครั้งนะฮะจะมีโอกาสที่จะได้ตัวละคร สี่ ดาวมหาศาลนะฮะซึ่งแปลว่าอะไรนั้นแปลว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล็งที่จะได้ สี่ ดาวนะฮะให้เพื่อนๆสุ่มไปทีละครั้งเลยนะฮะเพราะตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด อาจจะมีโอกาสออกมากและไม่มีโอกาสออกมากแต่ตั้งแต่ แปดถึงสิบ ขึ้นไปนะฮะโอกาสที่จะออกนั้นสูงมากๆและถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มได้รอบที่ แปด หรือ เก้า อะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะ save หรือประหยัดการสุ่มได้ตั้ง หนึ่งถึงสอง ครั้งเลยนะฮะอันนี้ก็คุ้มมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่เล็งสี่ดาวอยู่นั่นเองและส่วน ห้า ดาวนั้นนะฮะมันก็มีทางด้านของข้อมูลมาให้เราดูนะฮะว่าการออกของตัวละคร ห้า ดาวนั้นมันเริ่มเยอะตั้งแต่ตอนไหนนะฮะซึ่งการคำนวณของเขาได้พิสูจน์ว่าตั้งแต่รอบที่ เจ็ดสิบหก ขึ้นไปนะฮะโอกาสออกตัวละคร ห้า ดาวเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่รอบที่ เจ็ดสิบหก มีโอกาสถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะใน หนึ่งพัน ล้านครั้งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะออกตอนรอบที่ เจ็ดสิบหก นะฮะอันนี้คือข้อมูลที่บ่งบอกกับเราว่า ตั้งแต่รอบที่ เจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปนะฮะ เพื่อนๆควรที่จะสุ่มทีละครั้งนะฮะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมฮะ แล้วสุ่มทีละสิบรอบ สิบรอบ สิบรอบ สิบรอบนะฮะ ให้หยุดตอนที่ เจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็สุ่มทีละครั้งเป็นต้นไปนะฮะ เพื่อที่จะประหยัด Primogem ในการสุ่มให้ได้ตัวละคร ห้า ดาวนั่นเอง และอย่างที่บอกไปนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มได้ตั้งแต่รอบที่ เจ็ดสิบหก จริงๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถประหยัดไปได้ตั้ง สิบสี่ roll เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเขาก็ได้ทำการ simulate ไป สอง แบบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อันนี้คือ simulation แบบที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ simulation แบบที่สอง ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ ก็มันก็ออกแนวใกล้เคียงกันนั่นแหละฮะ ก็คือมันก็พิสูจน์กันแล้วกันนะฮะว่ารอบที่ เจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปมันมีโอกาสที่สูงมากๆในการออกตัวละคร ห้า ดาวนั่นเอง และจริงๆแล้วนะฮะทางด้านของต้นฉบับเลยนะฮะที่เป็นภาษาจีนนะ มันมีข้อมูลอีกมากมายให้เราดูกันด้วยนะฮะ แต่ว่าผมไม่อยากแปลแบบมั่วๆนะ แล้วก็ไม่อยากใช้ Google Translate ด้วยถึงผมกำลังจะใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะแปลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะ แต่เรามาดูถึงอะไรที่มันแบบพอเดาได้ดูก่อนละกันเนาะ อย่างเช่นอันนี้คือการสุ่มให้ได้ multi five star หรือการสุ่มให้ได้ ห้า ดาวมากกว่า หนึ่ง ตัวนะฮะ การได้ ศูนย์ ตัวเลยคือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การได้ หนึ่ง ตัวคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้คือจากการสุ่มแบบ สิบ รอบติดนะฮะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ตัวละคร ห้า ดาวนั่นเองเนาะ แล้วก็โอกาสที่จะออก สอง ตัวติดนะฮะ ในการสุ่มแบบ สิบ ครั้งก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อืม มันก็เป็นไปได้นะ เพราะผมก็เห็นหลายๆคนอยู่ที่สุ่มได้ สอง ตัวติด แล้วก็อิจฉามากๆด้วย และนี่ก็คือ rate ที่เราจะได้ สี่ และ ห้า ดาวในทุกๆ สิบ รอบที่เรา roll นั่นเองเนาะ หรือก็คือ roll แบบ สิบ รอบนะฮะ ก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ หนึ่ง ตัว แล้วได้ สอง ตัวคือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ สาม ตัวคือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ สี่ ตัวขึ้นไปคือยากมากๆ โอเค โอเค แล้วนี่ก็ไม่แน่ใจคืออะไรนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากแปล มั่วๆเท่าไหร่นะ <laughs> อ่า และนี่ก็คือกระดาน distribution นะฮะ ซึ่งบอกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า นะฮะ ว่ามันมีโอกาส สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ item ห้า ดาวนะฮะ แล้วก็ หกถึงสิบ แล้ว blah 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 จนถึงรอบที่ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ นะฮะ เพื่อนๆมีโอกาสถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการได้เลยนะฮะ ก็ ก็ถ้าเกิดจะให้แนะนำแบบจริงๆจังๆเลยนะฮะ รอบที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะฮะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆสุ่มทีละรอบเลยนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากได้โอกาสที่แบบมากจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากตาราง distribution นี้นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตั้งแต่รอบที่ หนึ่งถึงยี่สิบ กว่าๆนะฮะ โอกาสมันก็สูงกว่าตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง เจ็ดสิบห้า นะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดดูกันตั้งแต่เริ่มเลยนะ สองจุดเก้าหก สองจุดแปด สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด นะฮะ มันสูงกว่า เพราะงั้นถ้าเกิดตารางนี้มันตรงกับที่ทางมิโฮโยใช้จริงๆนะฮะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆสุ่มแบบทีละครั้ง หนึ่งถึงยี่สิบ ก่อน แล้วถ้าเกิดขี้เกียจก็ค่อยเปลี่ยนจากการสุ่มแบบทีละ roll เป็นทีละสิบ roll จนถึงรอบที่ เจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นทีละ roll แทนนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะฮะสำหรับคนที่อยากจะลองพิสูจน์ข้อมูลนี้นะฮะ ซึ่งผมเองก็น่าจะทำแหละ เพื่อให้ได้โอกาสมากที่สุดนะฮะเพราะผมก็อยากได้ ก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญแล้วนะฮะนอกจากว่าเพื่อนๆอยากจะลองอ่านเองนะฮะก็เข้ามาอ่านได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นะฮะ แล้วก็ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่านี่คือการทดลองแบบ simulation เท่านั้นนะฮะที่เขาได้ใช้ข้อมูลที่ทางมิโฮโยให้มานะฮะและประกอบเป็นรูปร่างขึ้นมาเองนั่นเองเนาะซึ่งมันก็สอดคล้องกับชีวิตจริงหลาย ๆ อย่างนะที่คนได้สุ่มกันมาแล้วก็ได้ก่อนสิ่งที่เรียกว่า pity นั่นเองเนาะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะอย่าเชื่อมากเกินไปนะฮะให้มันเป็นแนวทางดีกว่าฮะในการสุ่มซะมากกว่า แต่อย่าเชื่อมากเกินไปนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือ probability นะฮะหรือก็คือโอกาสนั่นแหละ ซึ่งโอกาสมากหรือน้อยมันก็เกิดขึ้นได้นั่นเองเนาะก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ และหวังว่าข้อมูลนี้จะตรงกับทางมิโฮโยด้วยนะ <laughs> เพราะถ้าเกิดมันตรงมันก็ช่วยได้เยอะบอกเลยช่วยได้เยอะนะฮะ โดยเฉพาะสายที่เติมเยอะอย่างผมนะ <laughs> ณ บัดนี้ผมก็ยังไม่ได้ Diluc เราจะจบคลิปด้วยการสุ่มนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ตู้นี้ขาด อ๋อ ตัวนี้เพิ่งได้ Keqing มา แล้วมีตู้นี้ที่เพิ่ง ได้หนังสือมา แล้วสุ่มตู้ไหนดีวะ เออ หรือสุ่มตู้นี้ไปดี สุ่ม Klee ไปก็ได้มั้ง จะได้แบบเผื่อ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 แบบดองดองไว้สำหรับตู้ใหม่เนาะ อีกไม่กี่วันอีก ก็สักหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรนะฮะขำๆอย่าไปซีเรียส เพราะมันไม่น่าออกอยู่แล้วแหละ อย่าไปคิดมาก วิ คามคามไปโอ้โหโอเค ถึงจะไม่ต้องการก็เถอะนะ เพราะว่าตันแล้ว เอาสักสิบรอบแล้วกัน สักสิบรอบ สักสิบรอบ ตาดาดาตาดาตาตา ตาดาดาตาดาตาตา อีก อ่า กี่รอบอ่ะห้ารอบ นี่ถ้าเกิดได้ห้าดาวมานี่ฮาเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดได้ห้าดาวมาก็น่าจะได้เป็น อะไรวะ น่าจะได้เป็น Klee แหละ นี่กี่รอบแล้ววะเนี่ย ลืมนับ อีกสองรอบมั้ง ใช่ไหม อีกรอบหนึ่งแหละ อ่า โอเค ไม่ได้ ก็แค่แบบสุ่มเล่นนะถ้าเผื่อแบบ เผื่อแบบมันจะออกให้สักหน่อยเนี่ยมันไม่ต้องไม่ออก เอาตรงมันก็แค่คันไม้คันมือแหละ <laughs> ก็สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะ และเห็นว่าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ